ยิปซีชี้โชคประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกหก นะครับ ให้ทุกคนเลือกตัวเลข หนึ่งถึงห้า ภายในเวลา ห้า วินาทีนี้ครับ สำหรับผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งนี่คือไพ่ของคุณนะครับ โอ้โหนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือว่าจริงๆก็คือเลขที่คุณจะซื้อนั่นแหละครับว่า เอ๊ะ ชอบตัวนี้เนี่ยมันจะออกไหม หรือว่าจะไปเชื่อกูรูคนนั้นดี หมอดูคนนั้นดี ไม่รู้จะเลือกเลขไหนนะครับ แต่มีความขัดแย้งอยู่ในตัวของตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ บ่งบอกถึงเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วก็ฝ่าฟันมากกว่า สำเร็จไหม มีสิทธิ์สำเร็จนะครับ แต่ว่าช่วงนี้จะต้องฝ่าฟันนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องโชคลาภลอยแล้วก็ดูแล้วอาจจะไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่ แต่เด่นในเรื่องของการต่อสู้ฝ่าฟันเรื่องของการงานซะมากกว่านะครับ สำหรับผู้ที่เลือกหมายเลขสองนี่คือไพ่ของคุณครับ โอ้โหไพ่ใบนี้นะครับก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ อุดมไปด้วยเรื่องของข้าทาสบริวารครับ แล้วก็เงินทองมีความร่ำรวยดูสิ เหรียญเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็คุณเนี่ยยังเป็นตัวแม่เลยนะครับ <laughs> ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ก็ชื่นชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมีโชคลาภในงวดนี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ สำหรับผู้ที่เลือกหมายเลขสามนี่คือไพ่ของคุณครับ โอ้โหนะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ไพ่หนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณนั้นคาดหวังไว้ แต่ชะเอิงเอยใบนี้มันไม่ใช่ไพ่เงินนะครับ แต่ว่าเป็นข่าวดีที่เกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณ เป็นข่าวดีถ้าเกี่ยวกับกิจธุระต่างๆนะครับ แล้วก็ใครจะเดินทางต่างประเทศก็มีสิทธิ์ที่จะไปสำเร็จด้วยนะครับ เอาเป็นว่านะครับทุกอย่างเนี่ยมันดูราบรื่นนะครับ เป็นข่าวดี แต่ว่าคุณจะได้โชคที่เป็นเรื่องของเงินหรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องมาลุ้นกันอีกทีครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นไพ่ดีครับ สำหรับผู้ที่เลือกหมายเลขสี่นี่คือไพ่ของคุณครับ โอ้โหนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่เหมาะกับคนที่มีการลงทุนเข้ามานะครับ คือเปรียบเสมือนว่าการลงทุนไปแล้วเนี่ยหว่านพืชไปแล้วก็ย่อมหวังผลนะครับ แล้วดูสิครับผลของพืชที่เราหว่านไปเนี่ยมันเป็นเหรียญมันเป็นเงินนั้นเลยนะครับ อีกในนึงนะครับใครที่ไปลงทุนไว้ไม่ว่าจะเป็นการเทรดนะการลงทุนในหุ้นนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ แต่ว่าผลของการประกอบการเนี่ยผลของการลงทุนเนี่ยมันจะค่อยๆได้มาแบบทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เป็นลักษณะการเก็บกินไปนานๆ อาจจะไม่ได้มาแบบเป็นจำนวนเงินมากๆใหญ่โตมากนักนะครับ ถ้าถามว่าคุณมีสิทธิ์จะถูกรางวัลไหมมีสิทธิ์จะมีโชคลาภไหมก็ต้องบอกว่าใบนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูเลยนะครับ มีสิทธิ์ที่จะมีโชคครับสำหรับผู้ที่เลือกหมายเลขห้านี่คือไพ่ของคุณครับ โอ้โหนะครับ ก็รอบนี้นะครับคุณมีสิทธิ์เหมือนกันที่จะมีโชคแต่ว่านะครับบางทีอาจจะมีแล้วซ่อมนะครับคือมันมีแล้วอาจจะไม่คุ้มนะครับนะคุณอาจจะมีได้มานะครับมีเรื่องของลาภผลต่างๆได้มาแต่ว่าไอ้ที่เราซื้อไปนะหรือไอ้ที่เราเสียไปเนี่ยมันอาจจะมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ให้ระวังคนมายืมเงินด้วยนะครับลักษณะนี้เนี่ยบางทีเราเองก็ไม่ได้กำไรอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีคนเนี่ยคนอื่นเนี่ยที่มาเบียดเบียนเรื่องของเงินเงินทองทองเราด้วยนะครับถ้าอย่างไรก็ตามก็ลุ้นแบบพอหอมปากหอมคอก็พอนะครับไพ่ใบนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าจะมีโชคลาภมากมายนักแต่ถ้ามีก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆบางทีอาจจะต้องซ่อมในสิ่งที่เราซื้อไปก็ฝากเบาๆมือกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณได้รับคำพยากรณ์ที่ดีนะครับอย่าลืมพิมพ์สาธุหรือคำว่าน้อมรับคำทำนายเพื่อเปิดดวงโชคลาภของคุณนะครับแต่ถ้าคุณได้รับคำพยากรณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับให้คุณพิมพ์ว่าขอให้อิทธิพลดวงดาวและอิทธิพลไพ่ที่ร้ายได้กลับกลายเป็นดีและมีโชคตามมาครับ